เว็บไซต์ทดสอบประสิทธิภาพกล้องอย่าง dxomark ได้ปล่อยผลคะแนนการทดสอบรอบใหม่ออกมา ซึ่งคราวนี้กลายเป็น Galaxy Note เก้า และ Pixel สาม เอ็กซ์ แอล ที่สามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าแชมป์เก่าอย่าง Huawei P ยี่สิบ Pro และ Mate ยี่สิบ Pro ไปได้ แต่ผลการทดสอบในรอบนี้คือผลการทดสอบกล้องหน้าหรือ dxomark Selfie นะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปเราก็จะได้เห็นผลคะแนนของกล้องเซลฟี่จากมือถือรุ่นต่างๆที่ถูกทดสอบโดย dxomark ออกมาพร้อมกับคะแนนกล้องหลังแล้ว ซึ่งการให้คะแนนกล้องเซลฟี่ก็จะมีหลักการเหมือนกับการทดสอบกล้องหลัง โดยมีทั้งคะแนนของภาพนิ่ง คะแนนวิดีโอ และคะแนนรวม ส่วนรายละเอียดของการวัดผลในด้านต่างๆ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ด้านด้วยกัน ทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอนะครับ ก็คือ exposure color focus texture noise artifact flash bokeh และ stabilization และตอนนี้นะครับมีมือถือทั้งหมด สิบสอง รุ่นที่มีคะแนนเซลฟี่ออกมาแล้ว โดยมือถือที่ได้คะแนนกล้องเซลฟี่อยู่อันดับหนึ่ง มีด้วยกัน สอง รุ่นก็คือ Samsung Galaxy Note เก้า และ Google Pixel สาม มีคะแนนรวมเท่ากันที่ เก้าสิบสอง คะแนน แต่สำหรับคะแนนการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอของแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกนะครับ สำหรับคะแนนเซลฟี่ภาพนิ่งคราวนี้จะเริ่มเห็นความแตกต่างของคะแนนกันแล้ว โดย Pixel สาม จะกลายเป็นมือถือที่ได้คะแนนในด้านนี้มากที่สุดถึง เก้าสิบเก้า คะแนน ตามด้วย Galaxy Note เก้า ที่ได้ไป เก้าสิบหก คะแนน ส่วนที่สามก็คือ Xiaomi Mi Mix สาม ที่ แปดสิบสาม คะแนน คะแนนการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้า คราวนี้ Galaxy Note เก้า กลับแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบฉิวเฉียดด้วยคะแนน แปดสิบหก คะแนน ตามมาด้วยที่สอง อย่าง Xiaomi Mi Mix สาม ได้ไป แปดสิบห้า คะแนน และ Google Pixel สาม ร่วงลงมาอยู่อันดับที่สาม กับคะแนน แปดสิบสาม คะแนน ส่วนมือถือระดับพรีเมียมตัวท็อปอย่าง iPhone เท็น เอส Max ได้คะแนนการถ่ายเซลฟี่ทุกอย่างอยู่ในอันดับที่สี่ หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคะแนนรวม ภาพนิ่ง หรือวิดีโอ แต่สำหรับมือถือกล้องหลังเทพอย่าง Huawei Mate ยี่สิบ Pro และ พี ยี่สิบ Pro กลับร่วงลงมาอยู่อันดับกลางๆ ราว เจ็ดสิบ คะแนน เรียกว่าไม่ติดท็อป ห้า เลยสักรุ่น